สวัสดีป หนึ่งเรามาฝึกวาดหน้ากากแบบไทยๆกันนะครับเอาแบบของเด็กๆที่สามารถวาดได้นะครับ เอาแบบง่ายๆอาจจะเป็นหน้าลิงหน้าวัวหน้าควายหน้านกหน้าแมว ที่เราเห็นนะครับหน้าคน อะไรก็ได้เราเอาลวดลายสีสันที่เราชอบอะ ใส่เข้าไปในตรงหน้ากากนะครับ ส่วนเนี้ยเป็นตัวอย่างของครูเฉยๆนะครับ เป็นตัวอย่างเป็น ต้นแบบให้เด็กเลือกเอา อ่า อันนี้หน้ากากวงกลมนะครับเอาเสือไปเอาลายเสือไปผสมนะครับ เอาง่ายๆแล้วกันนะนี่คือต้นแบบเดี๋ยวไปดูอีกทีนะหน้ากากไทยเนี่ยมีเยอะแยะมีหัวโขนหัวยักษ์ หัวลิงผีตาโขน หน้ากากนกหน้ากากแมวหน้ากาก อีแรงมีหรือเปล่าไม่รู้หน้ากากผลไม้ทุกหน้ากากครับที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยนักเรียนสามารถเอามาออกแบบได้นะครับ ส่วนที่ครูตัวอย่างนี่คือหน้ากากผีตาโขนนะ เกิดจาก ก้านของมะพร้าวอ่ะไปรวมกับ หวดข้าวเหนียวอ่ะที่นึ่งข้าวเหนียวอ่ะเนี่ยนี่ที่ครูกำลังทำเนี่ยก็จะเป็นก้านมะพร้าวนะครับจะเป็นก้านมะพร้าวตรงนี้คือหวดเอามามัดติดกันกับตรงก้าน เขาเรียกว่ากาบมะพร้าวที่มันใหญ่ๆเขาตัดออกมานะครับเราทำเป็นหน้ากาก แล้วก็ซ้อนด้วยผ้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ผ้าหลากหลายสีนะครับ อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ จังหวัดเลย ด่านซ้ายนะอำเภอด่านซ้าย นักเรียนก็ไปดูเอาดูว่าเคยสวมหน้ากากเหมือนกันตัวเนี้ย หนักเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างออกแบบให้เราดูนะครับนักเรียนก็ไม่จำเป็นต้องเอาแบบนี้หรอก หรือบางคนอาจจะ ทำทำตามครูก็ได้นะครับไม่ได้ว่านะถ้าทำได้นะ หรือไม่กระดัดแปลงนะครับอันนี้ฟันปากเดี๋ยวนี้เขาก็พัฒนานะครับใช้เหลี่ยมต่างๆเอามาสร้างสรรค์นะครับ เดี๋ยวนี้ฟันบางทีแปลกๆออกมาเหมือนกันนะเหมือนเวนอมเลยก็มีนะผีตะโขนนะดูดีๆนะฟันเต็มปากเลย คงได้ไอเดียมาจากปลาฉลามอย่างเงี้ย จระเข้อย่างเงี้ยหรือบางคนจะเอาหน้ากากจระเข้ เอออีกอันนึงก็หน้ากากลิงกัง หน้ากากมะม่วง เหมือนอะไรนะแมสซิงเกอร์ที่เขาแสดงกันไปจบไปหลายซีซั่นเนี่ย มีหน้ากากซาลาเปาไม่ได้นะซาลาเปาเนี่ยเสียงดีมากซาลาเปาเนี่ยมาจากเมืองจีนนะแต่เราดัดแปลงเป็นเป็นเป็นแบบเมืองไทยก็ได้นะครับ หน้ากากซาลาเปา หน้ากากลูกอมยิ้ม หน้ากากอะไรกัน หน้ากากถั่วเขียวถั่วดำหน้ากากข้าวโพดแล้วแต่นักเรียนจะสร้างสรรค์ขึ้นมาให้เอาลวดลายเนี่ยสีสันใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้อันนี้วาดแบบไม่เร็วนะช้าๆนิดหนึ่งคุณครูจะเติมเข้าไปนะครับเออไม่รู้ เติมน้ำแหลมหรือไม่เติมก็แล้วแต่นักเรียนนะครับอันนี้แค่ลายเส้นเฉยๆนะ เดี๋ยวก็จะลงสี ก็คงจะปล่อยให้เด็กดูไปละมั้งคงไม่ต้องพูดเยอะเนาะเตรียมพร้อมลงสี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลงสีเกือบลืมครับให้ดูหน้ากากใหม่หน้ากากนกนกนกพิราบที่บินแถวหน้าบ้านครูนี่แหละ ปรากฏมันบินไปมันชนตรงไอ้กำแพงปูนโป๊ะพอดีเลยตัวเลยแบนๆอย่างงี้ก็เลยคิดเป็นไอเดียเป็นหน้ากากซะเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ลวดลายเอานะอันนี้ครูไม่ได้ใส่ลายอะไรมากนะ ยังไม่ใส่อะไรเลยตะกี้กำลังจ้องดูว่าจะเอาอะไรดีนึกนิดนึงนะครับอ่านี่แค่ อันนี้ก็เอาหน้ากากวงลีอันนี้ผสมมาจากแมวนะแต่ไม่ใช่เหมือนแมวเป๊ะนะ ดูดีๆนี่เอาหัวน็อตมาผสม ก็เป็นคนไทยเรานี่แหละออกแบบก็คือตัวครูนี่แหละนะนี่ อันนี้เป็นต้นแบบเอาง่ายๆแล้วกันอันนี้หน้ากากอะไรดี เอาแมวหรือเสือดีเอาเสืออ่อนๆแล้วกัน หน้ากากเสือง่ายๆอะไรแค่นี้เดี๋ยวเราก็ลวดลายเข้ามาใส่เองนะครับ อ่าอันนี้เป็นกระตุ้นให้เรานึกถึงอีกทีอ่ากลับมาที่เดิมนะครับครูเริ่มเอาสีมาลงแล้วนะสีนี่เราเรียนลงอิสระไปเลยนะครับแบบไหนก็ได้นะครับ อ่าเอาละจะปล่อยให้เด็กดูสักพักนะครับ อ่าเพื่อให้เกิดจุดเด่นก็เอาสีแดงนี่แหละก็เอามาใส่แถวคิ้วนี่แหละครับนี่ก็ดูเอา พอสีแดงปุ๊บก็มาเติมสีเขียวเป็นลวดลายครับเอาลายใบไม้ภูเขียวนี่แหละเอามาใช้งานนะครับ อ่าทำอย่างเร็วเลยปากทาสีฟ้าไปเลยจะดูลึกๆนะครับ แล้วก็ตัดขอบด้วยสีน้ำเงินนะนักเรียนก็คิดสีเอาเองนะครับ สีพวกหนูมีเยอะแยะผีตะโขนเนี่ยก็ต้องมีฟันหน่อยนะครับ ผีตะโขนเนี่ยเป็นเรื่องเล่าเฉยๆนะครับ เป็นเรื่องเล่าว่ามีชื่อคุณลุงคุณตาโขน ถ้ามีผีตัวนี้จะได้กันอะไรอันนี้อย่าไปคิดอะไรมากแล้วเราไปอ่านเอาแล้วกันใน Google มีนะครับ อ่ามันเป็นประเพณีเฉยๆนะครับอ่าไม่ใช่เฉยหรอกทำให้คนเขามีแหล่งท่องเที่ยวที่ดีด้วยนะครับไปดูกันมีของขายต่างๆนะครับ อ่าปล่อยนักเรียนชมต่อไปนะครับ ใส่สีสันซะหน่อยนะออกมาแล้วเนี่ย ถ้าอยากให้ชัดเจนนักเรียนก็ต้องตัดเส้นหน่อยนะครับส่วนใหญ่เด็กนึกไม่ออกก็ลอกครูแน่นอนเลย นักเรียนคิดเองก็ได้ไม่ต้องเอายากเอาง่ายๆนะนักเรียนนะโอ้ยหน้ากากนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลยหน้ากากสับปะรดครับโอ้โหลายเพียบเลยนะหน้ากากสับปะรดเนี่ย อ่าจะค่อยไปค่อยมานะครับแต่ลายตาแน่นอนเลย ตะเกียทาใต้คางสีม่วงกับสีเขียวนะ ตอนนี้ก็เอาสีเขียวกับสีแดงมาว่าสองอันนี้เป็นสีตรงกันข้าม ที่กำลังระบายนี่เป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นสีน้ำตาลอมแดงนะครับ เดี๋ยวเราเอาสีแดงส้มเนี่ยไปไปใส่เอาสีส้มนี่แหละใส่เข้าไปนะครับ ให้มันเกิดดูเหมือน เหมือนอะไรมีมิติมีลึกลับมีเหมือนมันจะขยับได้อะไรอย่างนี้นะครับ จมูกใช้สีชมพูผสมเหลืองนะครับ ความจริงจมูกเป็นตะโขนจะยาวๆออกมานะ อันนี้แบบแนวตรง ก็เลยเห็นเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะครับ ดูต่อไปนะครับ ทำตาหน่อยตาดำปล่อยตาขาว เดี๋ยวลองเอาสีตรงกันข้ามมาเข้าตรงนี้นะครับอันนี้นึกถึงหัวเพชรได้ก็มาใส่ไล่ระดับสีเลยนะครับ นี่ไงสีฟ้าสีฟ้าปานกลางสีน้ำเงิน ก็สลับกันไปอย่างนี้แหละครับอ่านักเรียนก็ไปลองดูนะ น้ำเงินมาแล้วครับนี่เดี๋ยวเอาน้ำเงินเข้มจัดไว้ตรงสุดท้ายนะครับ เข้มจัดปีๆเลยนะเออน้ำปีมาแล้วเข้มปีเลยนี่ภาษาจีนผสมนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปเป็นสีเขียวเขียวนี่ก็ไล่ระดับให้ดูเลยมีเขียวอ่อนเขียวกลางและเขียวน้ำเงินนะครับ อ้าวไม่เห็นซะแล้วมือบังครับตรงนี้ อ้าวลืมเลื่อนมือขึ้นมาให้ดูโถเอ้ยแต่นักเรียนดูด้านล่างกันแล้วกันนะครับ ดูด้านล่างมีเขียวเข้มเขียวอ่อนเออลืม ลืมดูจอซะด้วยครูเนี่ย อืม มาแล้ว อ่านี่ไงอ่าไปแล้วครับตอนนี้จะทำเป็นคล้ายๆหัวนะครับใช้สีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนผสมกันเด็กป หนึ่งนี่บางคนทำได้แล้วนะบางคนมีนะทำแบบเนี้ยเอาแล้วเอาเหลืองมาผสมนี่ฮะเป็นแสงสว่างแวบๆเลย ก็คนไหนที่ทำแบบผสมสีกลมกลืนไม่ได้ก็ไม่ไม่ต้องทำก็ได้นะครับค่อยๆไล่เอาแต่คนที่ทำได้มีครับป หนึ่งเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวยิ่งเปิดโรงเรียนเข้าไปนะเดี๋ยวสอนเทคนิคกลับคืนเข้าไปใหม่เลย เพราะช่วงนี้ฝีมือก็ตกที่ถุนบ้านนะหรือเรียกว่าตกต่ำนะครับ <laughs> เออนั่นไงเห็นไหมเรียนศิลปะ เรียนศิลปะท้องถิ่นก็ต้องรู้เรื่องท้องถิ่นนะครับ แม้แต่ไอ ศิลปะการกินก็ยังมีเลย บางคนบอกว่าเอ้ยไปกินอาหารพื้นบ้านโอ้โหอร่อยมากเลยอาหารพื้นบ้าน ขณะอาหารตกพื้นนี่ยังมานั่งกินรวมกินกันเลยยังรวมกินกันเลย พ่อแม่ก็มาถามอ้าวทำไมลูกมากินของอยู่ที่พื้นเอาก็อาหารพื้นบ้านไงแม่เออใช่จริงๆด้วย มันตกพื้นอ่ะ เห็นไหมมองดีๆเหมือนสีทองนะครับเกิดจากน้ำตาลอ่อนความจริงถ้าใส่น้ำตาลแดงเข้าไปเหมือนทองเลยนะเออแล้วใส่ผสมขาวด้วย แล้วแต่คนจะออกแบบนะครับอันนี้ตัดเส้นนะครับต้องตัดทุกครั้งนะเด็กๆ ต้องตัดเพราะว่าทำให้เกิดความคมชัดส่วนใหญ่เด็กนักเรียนทำภาพส่งครูมาเนี่ย ไม่ค่อยตัดนะครับอันนี้ให้จ้องดูอีกทีนึงนะ จ้องไว้ ตอนนี้ก็จะมีโอกาสได้เรียนอยู่สองแบบแหละบางคนก็จะเรียน onsite บางคนจะเรียนออนไลน์สลับวันเรียนนะครับ คุณครูก็ทำเทปเอาไว้ให้เราก่อนเผื่อบางคนไม่เข้าใจก็ไปดูออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนเจอสดนี่ก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เจอสดเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินดูประกบกับเด็กๆตัวต่อตัวเลยนะครับส่วนออนไลน์ไม่ได้ประกบแล้วครับนักเรียนก็ใช้ความสามารถเอาเองนะ อ่าตอนนี้ใช้สายตาจ้องครับโอ้โหอยู่นานซะเหลือเกินนะ <laughs> แหมให้เด็กดูนานมากเลยตะกี้นะครับจ้องไว้อ่าครูก็เอาเส้นดำๆเนี่ยมาซ้อนซ้อนซ้อนเข้าไปนะครับเก็บรายละเอียด ทำไปตรงนั้นเหมือนตามันมีแวววับผสมแบบลายๆให้ดูแล้วเหมือนจุดเด่นนะครับ นักเรียนมองดีๆเหมือนนูนออกมาเลยใช่ไหมนั่น นี่ขนาดแค่ทำแบบเบาๆนี่ไม่ได้เอาร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตอนนี้ทำค่อยไปค่อยมานะครับเหมือนงานสานนะครับ คือสลับลายเส้นสลับขึ้นสลับลงก็จะเป็นเหมือนงานสานนี่นักเรียนดูเอา บางคนจะเลียนแบบแบบนี้ก็ได้นะไม่ว่านะทำได้ก็ยกนิ้วโป้ให้เลยนะ แถมนิ้วโป้ปลอมให้อันหนึ่ง ตัดขอบแดงหน่อยเพราะสีแดงกับสีเขียวมันสีตรงกันข้ามนะครับ เอาละถ้าโชคดีก็ส่งไลน์นะครับโชคโชคร้ายก็ส่งกับครู <laughs> สวัสดีครับ